จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับอาเซียนเป็นภูมิภาคที่สามารถเอาตัวรอดจากวิกฤตได้ในหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจของภาคเอเชียในปี 1997 และก็ล่าสุด Global Financial Crisis ในปี 2008 นะครับเพราะฉะนั้นภูมิภาคนี้จึงเป็นภูมิภาคที่จริงๆแล้วเนี่ยการเติบโตมีเสถียรภาพ โดยเฉพาะในกลุ่ม CLMV ครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเวียดนามกัมพูชาและลาวเนี่ยมีอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยถึง 7% ดังนั้นเนี่ย มันจึงเป็นตลาดที่มีเสถียรภาพอย่างมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยนะครับตลาดในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนอกจาก การเติบโตที่มีศักยภาพแล้วในเชิงของรายได้ก็ยังเป็นภูมิภาคที่ประชากรชนชั้นกลางเนี่ยกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว อาเซียนประสบความสำเร็จอย่างมากในการลดจำนวนคนจนปัจจุบันเนี่ยจำนวนคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนรุนแรงหรือประมาณ2ดอลลาร์สหรัฐต่อวันเนี่ยนะครับอยู่ที่แค่ประมาณ 7% เท่านั้นเอง นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอายุขัยเฉลี่ยของประชากรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 71 ปี แล้วก็มีคนที่มีการศึกษาระดับประถมศึกษาเนี่ยถึง 96% สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลก แล้วก็คนที่มีการศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ใน 3 ตลาดนี้จึงมีศักยภาพในเชิงของคุณภาพของแรงงานและรายได้ ผมอยากจะให้เราลองมาเจาะลึกในรายละเอียดของตลาดอาเซียนนะครับว่าตลาดนี้มีความเกี่ยวพันกับประเทศไทยอย่างไร ถ้าเราไปดูอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของภาคอาเซียนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าการเติบโตของไทยสิงคโปร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มที่จะ lose momentum อันนั้นก็เนื่องมาจาก การเติบโตของการค้าโลกเนี่ยได้รับผลกระทบจาก trade war แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาเซียนเนี่ยนะครับยังสามารถเติบโตได้ด้วยอัตราเฉลี่ยประมาณ 5-6% โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม CMV เนี่ยโตได้ถึงประมาณ 7% เลย เพราะฉะนั้นสะท้อนภาพว่าตลาดอาเซียนเนี่ยเป็นตลาดที่สามารถรองรับความผันผวนได้ดี และไทยก็ใช้โอกาสนี้ครับในการยึดตลาดอาเซียนเป็นตลาดหลักของไทย ปัจจุบันเนี่ยอาเซียนมีส่วนแบ่งตลาดสูงสุดนะครับเมื่อเทียบกับตลาดหลักทั้งหมดของไทยด้วยสัดส่วน1ใน4หรือประมาณ 25% ของมูลค่าการส่งออก แม้กระทั่งเราเจอโควิดในปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดอาเซียนก็ยังมีมูลค่าคิดเป็นประมาณ 55,000 ล้านดอลลาร์สูงที่สุดนะครับขณะที่ตลาดหลักบางประเทศเช่นยุโรปหรือญี่ปุ่นกลับมีอัตราการเติบโตที่ชะลอตัวลงซะด้วยซ้ำ ทีนี้จะเห็นว่าการส่งออกเนี่ย ไปตลาดอาเซียนยังไปได้ดีถูกไหมครับปีนี้เนี่ยเรามองยังไง วิจัยกรุงศรีมองว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะโตอยู่ที่ประมาณ 2.5% โดยที่การส่งออกเนี่ยจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจ การส่งออกจะโตประมาณ 3.8% นะครับ อาเซียนยังคงเป็นพื้นที่หลักเป็นสมรภูมิหลักของพวกเรานะครับ อาเซียนอย่างที่ผมเรียน IMF คาดว่าจะยังคงขยายตัว ทีนี้เนี่ย วิจัยกรุงศรีมองว่าสินค้าไหนล่ะที่ส่งไปอาเซียนแล้วยังขยายตัวดี เราได้รับประโยชน์จาก work from home ครับสินค้าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ไทยยังคงส่งออกไปอาเซียนเป็นกลุ่มหลัก และก็ตอบสนอง supply chain ในภูมิภาค รวมถึงสินค้าในกลุ่มอาหาร สินค้าเกษตร ซึ่งก็ตอบสนองกระแส work from home กระแสการทำงานที่บ้าน ตลาดเหล่านี้ก็ยังคงเติบโตได้ดี และก็น่าจะเป็นโอกาสสำหรับ SME ต่อไปด้วยครับ ทีนี้ มาทำความเข้าใจตลาดอาเซียนเจาะลึกให้มากขึ้น เพื่อเราจะช่วย SME ไปอาเซียนด้วยกันครับ อาเซียนจริงๆเนี่ย10 ประเทศมีความแตกต่างกันพอสมควร กลุ่มแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตค่อนข้างที่จะนิ่ง แต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูง กลุ่มนี้ได้แก่สิงคโปร์และบรูไน กลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นฮับ ของภูมิภาค เป็นศูนย์กลาง และก็เป็นตัวขับเคลื่อน supply chain เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเจาะตลาดสิงคโปร์ได้ หมายความว่าเราเจาะกลุ่มที่มีรายได้สูง และก็เป็นศูนย์กลางของภูมิภาค กลุ่มที่ 2 ที่อยากจะพูดถึงก็คือกลุ่มที่เรา อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตปานกลาง รายได้อยู่ในระดับค่อนข้างสูง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชนชั้นกลางขยายตัว และคนชั้นกลางกำลังขยับไปสู่กลุ่มที่เป็นคนรวยต่อไป ดังนั้นตลาดนี้จึงเป็นตลาดที่มีศักยภาพอีกตลาดหนึ่ง มีไทยและมาเลเซียอยู่ในตลาดนี้ครับ ตลาดนี้เนี่ยยังเป็นตลาดที่เชื่อมโยงกับตลาดที่กำลังเกิดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตลาดอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และตลาด CLMV กลุ่มที่ผมจะพูดต่อไปก็คือกลุ่มตลาดที่กำลังเติบโต หรือเป็น emerging ของอาเซียน ได้แก่ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีสัดส่วน GDP อยู่ที่ประมาณ 50% ของมูลค่าในอาเซียนทั้งหมด แล้วก็เป็นตลาดที่ประชากรวัยทำงานกำลังเติบโต เป็นตลาดที่ประชากรเมืองกำลังเติบโต คนในชนบทกำลังอพยพเข้ามาอยู่ในเมือง คนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะขับเคลื่อนการเติบโตของอาเซียนในระยะต่อไป กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น Frontier Market เป็นตลาดซึ่งเพิ่งเปิดให้กับประชาคมโลกหลังการปฏิรูป ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว กัมพูชา ตลาดกลุ่มนี้มีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลก อยู่ที่ประมาณ 7-8% ต่อปีซะด้วยซ้ำ และสามารถเอาตัวรอดได้จากโควิด ดังนั้นเนี่ยเป็นอีกกลุ่มตลาดหนึ่งที่มีศักยภาพ และต้องการการพัฒนา ต้องการการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ต้องการสินค้าใหม่ๆ ที่ SME จะสามารถเข้าไปเจาะตลาดในประเทศเหล่านี้ อย่างไรก็ตามความแตกต่างของประเทศในภูมิภาคอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา การเมืองการปกครอง วัฒนธรรม ก็เป็นสิ่งที่ SME ควรจะต้องตระหนัก และถือว่าเป็นปัจจัยท้าทายครับ ทีนี้เนี่ยทำไมวิจัยกรุงศรีถึงมองว่าอาเซียนเป็นตลาดที่มีศักยภาพสำหรับ SME ประการแรกนะครับก็คือว่าอาเซียนเป็นภูมิภาคที่ประชากรวัยทำงานมีจำนวนมากและกำลังขยายตัว ที่สำคัญก็คือประชากรคนรุ่นใหม่ Gen Z กำลังเติบโต คนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่มีกำลังซื้อ แล้วก็อยากลองของใหม่ เป็นตลาดสำหรับ SME ประการที่ 2 ตลาดอาเซียนเนี่ยยังเป็นตลาดที่คนชั้นกลางกำลังถีบตัวไปเป็นคนรวย ดังนั้นจึงเป็นตลาดสำหรับสินค้ากลุ่มพรีเมียม เป็นตลาดสำหรับ บริการที่เป็น high-end ซึ่งไทยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว เพียงแต่เราสามารถเจาะตลาดนี้ให้ได้มากขึ้น เราก็จะสามารถครอบครองส่วนแบ่งตลาดที่เป็นคนรวยและชนชั้นกลางที่กำลังขยับเป็นคนรวยในภูมิภาคนี้ได้ เช่นสิงคโปร์และบรูไน อีกประการหนึ่งก็คือตลาดอาเซียนยังเป็นตลาดที่กำลังปฏิรูปกำลังเปิดรับการลงทุน การลงทุนหรือ FDI ในภูมิภาคอาเซียนกำลังขยายตัวไม่ว่าจะเป็นในเวียดนาม หรือในอินโดนีเซีย ซึ่งกำลังส่งเสริมการเติบโตของเมืองในเกาะอื่นๆ นอกจากเกาะสุมาตราและเกาะชวา ซึ่งก็จะเป็นโอกาสสำหรับ SME เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นอาเซียนยังกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมดิจิทัล มีการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัล เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนที่มาใช้ mobile phone platform กันมากขึ้น ใช้ e-payment มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ SME ควรจะรู้ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตลาดอาเซียนครับ ทีนี้ก็มักจะมีคำถามว่าการเข้ามาของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวไหม หลายคนพูดกันว่า ตอนนี้เรามีปลาใหญ่ แล้วเราก็ยังมีปลาเร็ว ปลาเร็วกับปลาใหญ่เนี่ยจะเข้ามาเขมือบ SME ไหม จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะฉกฉวยโอกาสจากสิ่งนี้ก็ได้ครับ สำคัญก็คือเราจะต้องเตรียมตัว ผมอยากจะให้เราลองไปดูโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ดิจิทัลของอาเซียน ในปัจจุบันเนี่ยอาเซียนมีคนที่ใช้ mobile phone platform เนี่ยมากกว่า 60% ขณะเดียวกันนะครับ คนก็ใช้ตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มใช้พร้อมกันหลายเครื่องไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แล็ปท็อปแท็บเล็ตทำให้การเข้าถึงดิจิทัลแพลตฟอร์มของอาเซียนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลก บางประเทศเนี่ยสูงเกิน 100% ซะด้วยซ้ำแสดงว่าเขามีอุปกรณ์สื่อสารมากกว่า 1 เครื่องในเวลาเดียวกัน เขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับโซเชียลมีเดียเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับหน้าจอ ซึ่งนั่นเป็นโอกาสสำหรับอาเซียนในการสำหรับ SME ในการเจาะตลาดโดยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มครับ ทีนี้เนี่ย การเข้ามาของดิจิทัล บางคนบอกว่ามันจะเข้ามาปฏิวัติ มันจะเข้ามา disrupt จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง อาจจะเข้ามาลดทอนโอกาสของ SME แต่สิ่งนี้มันกำลังเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจะกลัวไม่ได้ เราจะต้องปรับตัวอยู่กับมัน ถือว่าเป็น the next normal หรือเป็นความปกติใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น วิจัยกรุงศรีขอแนะนำวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้ สิ่งแรกก็คือเราอยากจะขอให้ท่านเนี่ยลองออกแบบ กลับหัวตีลังกาคิดว่าเราจะนำเสนอสินค้าให้กับตลาดอาเซียนในวิธีการใหม่ๆได้อย่างไร ในตลาดใหม่ๆได้อย่างไร ในช่องทางใหม่ๆได้อย่างไร ผมขอเสนอให้เราใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มกันมากขึ้น เพราะคนในอาเซียนส่วนใหญ่ ก็ใช้เวลาอยู่กับหน้าจออยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นช่องทางที่ท่านจะขายสินค้า เป็นช่องทางที่ท่านจะใช้ mobile phone platform แล้วก็ e-payment นะครับ อีกอันหนึงก็คือว่าการที่เราจะเข้าไปในอาเซียนได้ เราก็ต้องหาคู่ค้าในประเทศเหล่านั้น ผมอยากแนะนำให้เรานำเสนอบริการที่เป็นการขายพ่วงในบริการที่มีลักษณะ collaborate กับคู่ค้าในอาเซียน ซึ่งเขาจะรู้จักตลาดดีกว่าเรา เขาจะเป็นคนนำเราไปสู่ตลาดเหล่านั้น อีกตัวหนึ่งก็คืออยากจะแนะนำให้พวกเราค้นหาโปรไฟล์ของลูกค้าในอาเซียน ด้วยการใช้ข้อมูลจาก Big Data ใช้ข้อมูลว่าในชีวิตประจำวันแต่ละวันเขาทำอะไรบ้าง สินค้าที่เขาใช้สินค้าที่เขากำลัง search หาเป็นสินค้าแบบไหน และ SME ก็พยายามตอบคำถามเหล่านั้นให้กับเขาครับ นั่นก็คือเทคนิคที่ทางวิจัยกรุงศรี ขออนุญาตนำเสนอให้ท่านเตรียมตัวปรับตัวกับตลาดใหม่ที่รอท่านอยู่ข้างหน้าคืออาเซียน ทีนี้โควิดเข้ามาเนี่ยถามว่า ภูมิทัศน์ใหม่ของโลกและอาเซียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร การเข้ามาของโควิดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเข้ามาทำให้กระแสเรื่องของเมกะเทรนด์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น คนเริ่มรับรู้ว่าความผันผวนความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมตัว ภาคการผลิตจะต้องกระจายแหล่งผลิตกระจายแหล่งวัตถุดิบกระจายคลังสินค้าออกไปให้ใกล้ตัวผู้บริโภคมากขึ้นนั่นคือโอกาส หมายความว่า ตลาดอาเซียนจะเป็นตลาดที่เจาะลึกความต้องการของผู้บริโภคที่มีความแตกต่างกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็ต้องเข้าไปหาผู้บริโภคเหล่านั้นให้ใกล้ชิดขึ้นเพื่อที่จะลดความผันผวนแล้วก็เข้าใจลูกค้ามากขึ้นก็เป็นโอกาสสำหรับการลงทุน ที่จะ relocate ปรับเปลี่ยนไปอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ลูกค้ามากขึ้นผมขอยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเข้าไปตั้งโรงงานในลาวในกัมพูชาซึ่งอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี เราอาจจะเข้าไปตั้งโรงงานในเวียดนามในพม่าอาจจะขายสินค้าผ่านสิงคโปร์ ผ่าน distributor ในอินโดนีเซียสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เรามีกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เรียกว่า RCEP RCEP เป็นกลุ่มความร่วมมือที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะอาเซียน 10 ประเทศแต่ยังรวมถึง 3 ประเทศในเอเชียตะวันออกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีน แล้วก็ยังรวมถึงประเทศในแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ซึ่งจะช่วยสร้างโอกาสทางการตลาดใหม่ การเกิดขึ้นของ RCEP จะช่วยให้เราขายสินค้าในภูมิภาคอาเซียนโดยภาษีจะถูกลดลงจนเป็นศูนย์ในระดับต่อไปนอกจากนั้น การ ส่งสินค้าไปขายในประเทศเหล่านี้ก็จะถูกลดขั้นตอนในการตรวจสอบเพราะถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดเดียวกันหรือเป็น rules of origin เดียวกันซึ่งนั่นก็จะช่วยให้การขายสินค้าในอาเซียนรวมถึงการขายบริการต่างๆในอาเซียนเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพวกเราในอาเซียนมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญที่แตกต่างกัน ดังนั้นจริงๆแล้วเราไม่ได้แย่งตลาดกันเองครับแต่เราจะช่วยเสริมซึ่งกันและกันใช้ประโยชน์จากห่วงโซ่ supply chain ในภูมิภาคแล้วก็เพิ่มมูลค่าในการผลิต ให้แก่กันและกันซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์ สุดท้ายที่กำลังจะเปลี่ยนก็คือว่า บทบาทของภาคบริการจะมีความสำคัญมากขึ้น เราเคยกังวลกันว่าโควิดมา disrupt มาปฏิวัติภาคบริการโรงแรมสายการบินได้รับผลกระทบแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังโควิด service จะมีบทบาทมากขึ้นผ่านช่องทางของการค้าออนไลน์ผ่านช่องทางของ mobile phone ผ่านช่องทางของระบบโลจิสติกแบบใหม่สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วจะเป็นโอกาสสำหรับภาคบริการที่จะปรับตัวเข้าหาผู้บริโภคใกล้ขึ้นเข้าหาแหล่งผลิตใกล้ขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าในการผลิตซึ่งนั่นคือโอกาสของ SME ครับ